ป๊อกกี้พาเปิดนาฬิกาสุดหรูราคาแล้วแทบช็อก
ราคาชวนอึ้งแต่ละเรือนไม่ธรรมดาเลยค่ะ โดยราวนี้ป๊อก มาร์กี้จะพาไปเปิดหรูส่องนาฬิกาสุดหรูยกมาแปดเรือน ราคาก็ชวนช็อกอึ้งทำเอาเป็นว่าจะเรือนไหนสวยราคาเท่าไหร่กับกันบ้างไปดูกันเลยจ้า นาฬิกาเรือนแรกที่ซื้อด้วยตัวเองซื้อมาประมาณแปดหรือสิบปีที่แล้วในราคา หกแสนแปดหมื่น บาท แต่ตอนนี้โดยนาฬิโดยมาร์กี้ก็ไปเป็นของตัวเองแล้ว เรือนนี้มาร์กี้ก็ซื้อในตอนตั้งแต่ยังเป็นเป็นแฟนกันในราคา สามแสนแปดหมื่น บาท เพราะตอนนั้น